อรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อรุณสวัสดิ์จ้ะ อันนี้หอตะกีดอย่างแล้ว ออกมาดูด้านนอก ดูท้องฟ้า มืดฝนค่ะพี่น้อง อันนี้มันหน้าหนาวหรือหน้าฝน หน้าอะไรนี่ สงสัยจะเป็นหน้าอย่างเรานี่ต้องวิ่งตลอด วิ่งมาทั้งปี แล้วมืดแบบนี้มันก็มีโอกาสตกนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเย็น มันไม่ค่อยไม่ค่อยเย็นนะคะ คืออากาศนี่เราอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศมานาน เราจะพอรู้มืดแค่ไหนนะคะ ถ้าอากาศมันเย็นๆ มันหนาวๆ โอกาสที่จะตก มันก็น้อย หรือถ้าตก ก็ตกไม่หนัก ตกปล่อยๆ แต่อันนี้คือมันไม่ค่อยหนาวอะ่ะ น่าจะเป็นจาก อะไรนะ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมา ครั้งแรกฝนก็จะตก มีโอกาสตก จะหนาวกี่โมง เออ ขอใช้คำพูดนี้หน่อย จะหนาวกี่โมง คนทำงานเกษตรกรแบบเรานี่ คนอื่นไม่รู้นะคะ แต่สำหรับแม่แหลมน่ะ หนาวดีกว่า ถึงแม้จะทรมานตอนอาบน้ำตอนกลางคืนตอนอะไรนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันที่เราทำงานน่ะ มันจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ มันหนาวนะ นี่นี่สองสามวันมานี้จะเป็นลมแล้วนะคะ มาตัดลำมัน ตัดลำมันนี่คือดูความความรก มันเพิ่งรกตอนล่าสุดนี่เองนะคะ ป่ามันนะ ดูหญ้า คอมมิวนิสต์ อันนี้มาตัดลำมันค่ะ กรีดยางเสร็จก็ลงมาตัดลำมันต่อ ฝั่งนี้เรายังไม่ถอนนะคะ ฝั่งยางเล็กนี่ เอาไว้เอาท่อนพันธุ์ ปีในปีนี้เราน่าจะท่อนพันธุ์เราน่าจะหายาก คือไม่ค่อยมีคนปลูกเยอะแล้วนะคะ มันสำปะหลังนะอันนี้ยาง ดูพ่อยายสิงห์เอา เอาขี้เฟืองนะคะ ขี้ฟางมากลบยาง ดินยังชุ่มอยู่นะคะ กลบได้อยู่ ดินนี่ยังเปียกๆอยู่ เพราะว่าฝนเพิ่ง เพิ่งหยุดตกไปไม่ถึงอาทิตย์ ตัวฟางอาจจะเก็บความชุ่ม แต่เราก็ไม่ได้ใส่ไปจนถึงโคนนะคะ ปล่อยช่องไว้นี่แหละค่ะ ดูทรงแล้วก็ไม่ตกนะคะ แต่ว่ามืดเธอตกจือ ตก ตกจือก็คือตกใจ หอตะกีดอย่างแล้ว ลงมาทำงานต่อ อันนี้คือ <laughs> อีโต ของมนิดหกแห่งค่ะต้องใส่อีโต ชระชระชังเกอร์ เนี่ยดูความมืด ก้อนขี้เมฆ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออก ถ้าเงยกล้องขึ้นแบบนี้มันจะเหมือนมืดๆนะคะ ฟ้าลงแบบนี้จะสว่างแล้ว เป็นที่แสงแล้วก็มุมกล้อง นะคะอรุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไม่มีเวลาไลฟ์เลยค่ะ ตก ตกเย็นก็เหนื่อย กลางวันก็ทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ